สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูมาเสนอนะครับผม แกงปลาหมอ นี่ครับ3 ตัวโลครับปลาหมอ ใส่หน่อไม้ดองครับ ใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตูครับผม แกงแบบ บ้านๆครับ หาทำมาทำ แบบง่ายๆครับผม นี่ครับ มีตะไคร้ นี่ขั้นแรกแล้วก็ทุบตะไคร้ นี่ครับ นี่ครับ ใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่ชูรส ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ใส่ปลาร้า นิดเดียวพอ พอน้ำเดือดแล้วปุ๊บ แล้วก็ใส่ ปลา ลงไป นี่ครับ ใส่ไป2 ตัวพอครับปลาเต็มกระทะแล้วครับผม รอให้น้ำเดือดปลาสุกเดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปอีกทีนึงครับตามไปแล้วก็ พอวัตถุดิบสุกเรียบร้อยเราจะใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับผมรอชมตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่พระเอกลงไปครับ หน่อไม้ดองครับ ตอนหน่อไม้ดองสุกครับเดี๋ยวเราจะใส่ ใบนางรักหรือผักอีตู่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีกินได้ครับผมรออีกสักครู่ครับผม สุกได้ที่แล้วครับเราเอา ใบนางรักใส่ครับ งานเสร็จพิธีครับผม นี่ครับ หมอตัว ใหญ่ๆนะครับ นี่ หน่อไม้ดอง นี่ครับ น่ากินไหมครับ เสร็จเป็นอันเสร็จพิธีครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมฝากช่องน้อยๆหน่อยครับเลื่อยเปื่อย Channel สวัสดีครับ